สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวกับศูนย์ข่าว BMC TV ศูนย์ข่าวภาคอีสานประจำจังหวัดอำนาจเจริญ กับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุล ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ จะพาท่านผู้ชมมา ที่ครอบครัวทหารกล้าที่เสียสละเพื่อแผนผืนแผ่นดินไทยครับสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรณบ้านลือตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 ครับ ได้มีอดีตนายกรัฐมนตรีไทยครับ ดร.ทักษิณ ชินวัตรได้มอบเงินมาให้จำนวน 200,000 บาท และ นายเศรษฐาภาคพิไลทวีสินครับได้มอบมาให้อีก 20,000 บาท โดยมีอดีตสสสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญครับสสดนัยมหิพันธ์ได้เป็นตัวแทนได้นำเงินพร้อมคณะมามอบให้แก่ครอบครัว น้อยโคตรในครั้งนี้โดยมี ครับคุณพ่อคุณแม่และน้องสาวต่างก็น้ำตาซึมก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งซึ่งมีอดีตนายกรัฐมนตรี ให้ มามอบกำลังใจให้ในครั้งนี้แต่เราทั้งประชาชนก็ได้มาร่วม ต้อนรับอีกด้วยและก็ครับผู้นำชุมชนอีกด้วยครับนี่ก็เป็นครับน้ำใจซึ่งครับมีมาให้กับครอบครัวทหารกล้าที่เสียสละเพื่อผืนแผ่นดินไทยสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรในวันนี้ครับทาง ครับ น้องๆสาวก็ได้กล่าวขอบคุณด้วยน้ำตาซึมครับมาฟังครับ
ครับ วันนี้ผมดนัย มหิพันธ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย เขต 2ของจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นตัวแทนของท่านดร.ทักษิณ ชินวัตรและท่านเศรษฐา ทวีสินซึ่งทั้งสองท่านเคยเป็นอดีต นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ท่านได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของสิบเอกกฤษดาน้อยโคตร ท่านได้ฝากแสดงความเสียใจสิบเอกกฤษดาน้อยโคตร ท่าน มีความเป็นห่วงและท่านก็บอกว่า กฤษดาน้อยโคตร แม้ว่าเขาจะเป็น ผู้ที่เสียสละ เพื่อชาติบ้านเมือง โดยแท้จริง ท่านเองอาจจะไม่ได้มาด้วยตัวเองจึงได้มอบหมายให้ผมมาเป็นตัวแทนในการที่จะแสดงความเสียใจกับครอบครัว โดยท่านได้ มอบเงินเพื่อ ช่วยเหลือครอบครัวครั้งนี้นะครับท่านทักษิณได้ มอบเงินให้ 200,000 บาท แล้วก็ท่านเศรษฐาก็มอบให้อีก 20,000 บาท ผมก็ถือโอกาสนี้เป็นตัวแทนของท่านทักษิณเป็นตัวแทนของท่านเศรษฐาได้มอบเงินจำนวนนี้ให้กับครอบครัวครับ ต้องขอบคุณ ท่านนายก เทศมนตรี ตำบลห้วย ท่านอำนาจอปการ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 14 ตำบลบ้านลือนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงาน พรรคเพื่อไทยของจังหวัดอำนาจเจริญ ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติมาร่วม ในพิธีมอบเงิน แล้วก็ให้เกียรติมาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้อยโคตร
ค่ะหนูในนามชื่อนางสาวนิตยาน้อยโคตรนะคะ เป็นน้องสาวของสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรในนามของครอบครัวน้อยโคตรนะคะ ต้องขอบคุณท่านทักษิณชินวัตรนะคะ แล้วก็ท่านเศรษฐาภักดิ์พิไลทวีสินนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านดนัยนะคะ ที่เป็นตัวแทนมอบเงินช่วยเหลือของครอบครัวของพวกเราในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะ ที่มาให้กำลังใจแก่ครอบครัวของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ